สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็สิ มาพาไปเอาหวยเซียนไชยา นะคะ เอาหวยเซียนไชยาหวยดับตัวใดเด่นตัวใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube ด้วยเด้อค่ะเด้อทาง YouTube ก็แชร์ให้ด้วย จะแชร์แต่ทางเฟซหลาย เฟซน่ะเฟซปลอมแชร์ก็ได้ดอกว่าบ่เป็นหยัง เฟซเขาดึงคลิปเราไปลง ไม่เกี่ยวข้องกับเจ๊แดงทั้งสิ้นเนาะทั้งกลุ่มทั้งไลน์อะไรที่ปักลิงก์ลงไปเนาะ ถ้ากลุ่มเจ๊แดงจริงๆก็อยู่ใต้ จะหนาอยู่หน้าจอนี่ล่ะศูนย์หกห้าเก้าเก้าหก สามแปดห้าแปดอยู่นี่ล่ะเบอร์เบอร์กลุ่มเนาะ แล้วก็เบอร์ซื้อของกะศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปด เบอร์ส่วนตัวเจ๊แดงกะศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดขึ้นให้ทั้ง ทั้งเงินนี่เนาะทั้งสามโทรบอกว่าอย่าโทร เพิ่นบ่รับสายแอดมินเฮาบ่รับสายมันหลายคนโทรค่ะรับบ่ไหว เนาะค่ะแอดมินก็บ่หลายคนมีคนเดียวเนาะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องก็ทักเข้าไปใน ไลน์ เพิ่นก็สิตอบรอคิวแหน่เป็นระยะละใจเย็นๆบ่แม่นลบปุ๊บตอบปั๊บมันไม่ใช่มีแต่ท่านคนเดียวเนาะค่ะเนาะมีหลายคนนะคะ ต้องรอจังหวะก่อนทั้งยากลูกเดี๋ยวเจ๊แดงขอเปลี่ยนแอดมินใหม่ก่อน ไวๆนี่ล่ะสิ้นเดือนนี่ล่ะจังโทรไป เนาะใส่คนอันนี้แอดมินเฮาคนเดียวถือสองเบอร์นะถือสองเบอร์เจ๊แดงก็ถือเบอร์ส่วนตัวศูนย์เก้าสามของเจ๊แดงเนาะ สองเบอร์หนึ่งกับแอดมินถือมันก็หนักอยู่แม่ลูกอ่อนเนาะค่ะแต่อย่าว่าบ่ได้ผลบ่ทันใจเพิ่นตอบแน่นอนค่ะ ทักเข้าไปเลยตอบแน่นอนแต่ต้องรอก่อนสั่งซื้อแคลเซียมก็ทักเขามาศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดหรือเบอร์โทรเจ๊แดงก็ศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดนี่เจ๊แดงก็บ่รับประกันว่าสิได้ รับโทรเด้อค่ะเนาะยากถ่ายทำคลิปตัดต่อคลิปถ้าสิโทรก็ โทรไว้เจ๊แดงโทรกลับเนาะค่ะเนาะถ้าว่างถ้าว่างแล้วโทรกลับนะคะ สั่งแคลเซียมเขามาได้ ก็แก้ปวดกระดูกปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวเกี่ยวกับกระดูกเท่านั้นเนาะค่ะแล้วก็ที่แน่นอน ปวดเกาลดบวมของเกาได้ผลแน่นอนค่ะ ผู้ใดเป็นเกาบวมๆลงมาทดลองเมืองโดดขันบ่เสียความเจ๊แดงเนาะ เอาไปถามเซียนไชยานำกันเนาะค่ะบัดนี้เนาะ เอาสั่งซื้อครีมก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อ ไปถามเซียนไชยากันไป เซียนไชยานั่งถาแล้วสั่นเลย ทำอะไรคะ ปิดไฟก่อน จะได้เห็นคนขาวๆเสร็จละเลข ดับตัวใด นอนเฝ้าแต่สมุดเลข หมุนอุ้ยปุ้ย ตัวเด่นมันหยังบ่นี่
อืมไม่ใช่เถอะ
เอาหยัง
โอ้ยทาย
ฮะเขาสิเห็น โอ้ยเลขเดือนสกาวตัวนี้ศูนย์แปดศูนย์เก้าตัวดับหรือตัวเด่นล่ะนี่ ศูนย์แปดศูนย์เก้า ฮะ ดับตัวใด
เอ้ายังว่าดับ ข้างบน หกกับสอง
บนดับหกกับสองหน่วยสิบ ดูทุกอย่าง
เอ้าทุกอย่างตัวขั้นว่าดับบนเรียกว่าบน
หกดับหกกับสอง ห่วยข้อยเล่นเจ็ดสองแปดสอง
ข้างล่าง
ดับหกกับสองแสดงว่าหนึ่งหกก็บ่ได้
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ดับ สาม แปด
สามกับแปด
หก
หก โอ้ดับหลายตัวแท้จำได้บ่เนาะบัดนี้
ไม่ยังได้สามตัวหนึ่ง
แสดงว่าหก ดับทั้งบนทั้งล่าง
แปลงสั้นตัว
อ่า
ตามสูตรมันเด้
สองดับบนบ่ดับล่างสามดับล่างบ่ดับบน แปดอีกตัวหนึ่งบ่แปดก็
แปดดับล่าง
ดับล่างโอ้
สาม หกแปดน่ะดับล่าง
สามหกแปดถ้าผู้ใดคิดจะซื้อ
ดับบนก็ดับบนก็มีแต่แค่หกสอง
แปดเก้าก็บ่ได้
หกกับสองนั่น
หกกับสอง ข้างล่างสามแปดหก เจ็ดหกบ่ได้ตัวนี้ เจ็ดสามก็บ่ได้ตัวข้างล่าง เอาเก้าแปดก็บ่ได้ข้างล่าง เลยสามแปดหก เก้าหกก็บ่ได้ข้างล่าง เอาต้องไปตัดเอาค่ะบัดนี้ตัดเอา ล่างบ่มาตัวใดบนบ่มาตัวใด
ยังว่ายังบอกว่าดับก็ยังบอกแล้ว
เนาะ เอาตัวเด่นเจ้าเด่นตัวใด บ่จับคู่ก็บอกเด่นมาก่อนหรือจับคู่ได้หรือบ่
เด่นเอายังว่าแต่ล่างนั่นล่ะซะก่อนเด่นก็ได้
หั่นล่ะเด่นเอา
บนบ่ได้ว่าดอก จับคู่ไปแล้วสองเก้าเก้าสอง ล่างยังบอกแล้ว
อ๋อ อ๋อมันดับบนมันสิมาออกล่างบ่
กับอีกคู่หนึ่ง
อืม อืม
มันมีอยู่สองคู่สองห้าห้าสอง
เก้าสองสองเก้าสองห้าห้าสอง
ล่าง
อืม
นี่แค่นั้นล่ะ แต่เน้นๆก็คือเน้นหาสองสองห้า
บ่ เพิ่นเอาของมาฝาก ซองเดี๋ยวซองไปแจก ผู้ใดสิแจกซองก็ เอาเด้อค่ะ หรือบ่แจกซองก็โอนมาได้เบอร์บัญชีเจ๊แดงไผสิทำบุญเนาะ ทำบุญวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามนี่
ไปให้ไปหน้าเลยบอกฝนตกเลย
สร้างหลังคา
แต่น้องก็มา
บ่
จะว่าเกีย
เดี๋ยวซองไปหา
ปลาน้อย
กเนี่ย
แจก
บ่ลงบ่
มันไม่มีป่ายังดอก
เดี๋ยวเราสิพาไปหาแจก
ป่าไม่มี เลยยังไม่กินมันน่ะ
กินแล้วบ่ข้าวต้มแซ่บบ่ข้าวต้มไม่ไม่หมอ
เลยยังไม่กิน
แต่ยังไม่กินแต่เท้าจะได้อีหยัง ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มมัน
จะกินมาแค่พำนะ
ฮะโอ้ย
มาแค่พำ
ไปสอนเอาไถมาหน้าแม่แกนเพิ่นแกน
พ่อเฒ่าเละ พ่อบ่แม่นบ่แม่น
ได้ยินว่าน้ำลงกาบมีอยู่
หน้าเฒ่าเละหั่นหน้าเฒ่าเละหั่นเพิ่นว่าเนียนสาสิแตกเฮาบ่ได้ไปพูดพูดหน้าโคกพุ่นน่ะ
อยู่ไสพุ่นเทิงๆพุ่นบ่ ขี่รถไปสอนทำแม่เอาเคิง
มีอยู่ผ่าน้ำยายแกนมีอยู่
บ่
ผ่าลำพานเนียงเขานั่น มันใหม่หมอข่อยพ่อแล้วข่อยหนึ่งไว้ขอเขาในเฮียนข่อยอาบน้ำข่อยลืมเข้า
น่าใช่
มันบ่คือใหม่ดอกมันแซ่บอยู่เดะล่ะ
เอาจังกล้วยกับพ่อแบบเคยหำบ่อหลายล่างสะอาด
เออแล้วเอา
มาออมแซ่บๆ
ก็จะอาบอยู่ตัวอยู่โคก
เอาปลาดุกมาแกงใส่
มาดูว่าไง
เอายังก็ได้บนนั่นล่ะแต่ว่ามันมีเนาะ
เออปลาดุกมันจั่งบ่เป็นก้าง
บ่เขาเจ้าไปเบิ่งอันนี้แต่แต่มันกัน
เออ
อันยายแกนมาเฮาสิใหม่อยู่มันจะ
เออ
เดี๋ยวเราสิพาไปเอาเลขเอาซองไปให้ปู่ปู่แสง
ขาดกัน ไปตอนใด
ไปเอาเลข เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเพิ่นอยู่ไส
มันจะโทรหาว่าเพิ่นอยู่อยู่
เลขเพิ่นถูกคุงวดแม่นบ่
ถ้าว่าถือว่าสองงวดสามงวด
ถูกสามงวดแล้วจนเพิ่นอยู่วัดบ่ได้
นี่เพิ่นเอาอัน
อืมสิบอกให้ว่าซื้อเน้นๆนะเลข
เพิ่น เพิ่นข่าว
เพิ่นให้จัก
ล่าง
บอกแม่บอกแม่เพิ่นอยู่เศร้าบ่
ซองนี่ ซาว
เอ้ยนะบาเศร้าบ่เหมือนกัน
บอกว่าเอาห้าสิบเราสิไปแจกบ้านอื่นนำ
แต่ฟังเพิ่นไหม
มีการละทำนั่นก็เอาละ
ฟังเพิ่นไหมมื้อรุ่น
อืมเดี๋ยวจั่งเอาบัตร
เพราะว่า
เอาแต่เอา
เพิ่นนำเพิ่นไปอีก
บ่ได้ไปนำเรื่อยๆนะ
เอาแต่ล่าง
ตัวใดก็เท่า
บนบ่ได้บอกเอาแต่ล่างสองห้าห้าสองที่ว่ามักที่สุด
ต้องหาสอง
ถ้ามันสิบ่เป็นก็สิเป็นเก้าสองสองเก้าไม่แค่นี้
กลับหัวลงกลับหัวขึ้นบ่
อืม
เออนั่นล่ะ
ห้ากับเก้า
แต่ว่าแต่ที่เน้นคือจังมัน สองห้าห้าสองหั่นล่ะกลับไปนำ ล่าง
เราก็ซื้อไว้แหน่แล้วล่ะ
บ่ต้องขึ้นไปบนได้
อืม ห้าก้อนเนี่ยเจ้าก็บอกข่อยคักหลาย
เราก็
ถืออยู่เด้
เนาะ เจ็ดหก
หกเจ็ดเจ็ดหกมันบ่ออกเจ็ดห้าเนี่ย
<laughs> ออกเจ็ดห้า
กูก็จะไปซื้อเนาะกูสิซื้อก็ซื้อกูก็บ่ซื้อ
<laughs> เออ
ไว้ผู้ใดสิไปซื้อขึ้นซื้อลงเนาะถูกคือถูกบ่ถูกคือบ่ถูก
บอกกับเราเขาก็ไปซื้อไว้เลยจังละหาตัว
บ่
โอ้เขาไปซื้อเจ็ดหกก็ออกเจ็ดห้าเนาะทีนี้
คันผู้บ่มักหกก็สิเจ็ดห้าเนาะข้างบนดับสองเอ้ย ดับหกกับสองข้างล่างดะรับโทรศัพท์เนี่ย
เรื่องเขา ธกสโทรมาหาเฮาสองสายเฮาบ่ได้รับ
บ่
เฮ็ดหยังล่ะ
โทรมาหยัง <laughs> เดี๋ยวสิเขียนเลขให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อยู่บ้านนี้ไม่มีชัดอยู่อ่อน
เดี๋ยวสิเขียนเลขให้ผู้ใดสนใจอะไรก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มีกาแฟ มีแคลเซียม
บ่ข่อยว่าได้ไปข่อยว่าข่อยสิไปอันเอาซองไปแจกกับแม่แดงแม่แดงสิพาข่อยไปอันวัดผู้เสียงทางใดอยู่ทางแต่ว่าเพิ่นอยู่วัดใดอยู่
มี ครีม ชุดขาว วันนี้ จะไปเอาวัดปูแสง
อืม
ในกล่องก็หลายเด้อค่ะ ในกล่องมาใหม่
อืมเจ้าเจ้าไปอยู่ซั่นบ่
ยังไม่เอาขึ้นหิ้ง นะคะใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ
ท่านไปหายายพัดอยู่ ยาย
ค่ะไปเขียนเลขเซียนไชยาให้ นี่ค่ะท่านผู้ชม เซียนไชยา ดับบนหกกับสอง บ่เกี่ยวกับล่างเด้อค่ะเด้อดับข้างบน ทุกหลักหรือไม่ สิหลักใดก็บ่รู้ล่ะดับบน หกกับสองค่ะ ดับล่างสามกับแปดกับหก ค่ะแต่ว่า เลขล่างเพิ่นจับคู่ สองเก้าเก้าสองสองห้าห้าสองเนาะค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นห้าสองสองห้า สองห้าสองเก้าเพิ่นว่า ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ เซียนไชยา ดับสองบน ดับหกบน ไปหาเปรียบเทียบใส่เบิ่งเลขล็อก ผู้ใดเชื่อว่าเพิ่นรับดับอยู่เนาะค่ะเนาะ ดับล่างสามแปดหกค่ะ ไปพิจารณาเบิ่งกับตัวอื่น แต่ว่าเก้าสองสองเก้าสองห้าห้าสองนี่ คืออยู่ล่างเด้อค่ะเด้อดับสองแต่บน มันอาจจะมาล่างได้ค่ะ ผู้ใดซื้อแปดบนไว้ก็ เอามาลงล่าง ผู้ใดซื้อสองบนได้ก็มาลงล่าง แล้วก็หกหกนี่ลัก ดับทั้งบนทั้งล่างนะคะดับเจ๊เจ๊แดงว่าสิซื้อเจ็ดหกก็ยังบ่ได้ซื้อแต่ว่าหกหนึ่งหนึ่งหกซื้อไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ศูนย์แปดของเดือนสกาวก็ยังบ่ได้ซื้อ หกสี่สี่หกนั่นแล้ว หกศูนย์ศูนย์หกนั่นแล้วเดือนสกาวจุดธูป ซื้อไว้แล้วสิเป็นจั่งใด ซื้อนิดๆหน่อยๆค่ะพอได้ฟังบ่ถูกมันบ่ถูกเจ๊แดงบ่ฮู้ว่าสิมักตัวใดอย่าถามเจ๊แดงว่าซื้อตัวใดมักตัวใด งวดนี้เจ๊แดงบ่มักเลขจักโตแล้วก็บ่ขยันซื้อบ่มักซื้อด้วย ซื้อไว้พอได้ฟังค่ะ แต่แล้วแต่บุญวาสนาเฮาว่าเพิ่นสิให้ส่ำใดให้หลายก็เอาให้น้อยก็เอา คันเพิ่นสิให้หลายเพิ่นก็ให้ถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะแล้วก็ให้ถืกทั้งสามตัวเนาะค่ะ สิให้เฮาใส่บุญกฐินกันบ่ หรือเพิ่นสิให้ใช้ความอดทนมีน้อยใช้น้อย อ่า มีหลายก็ใช้หลายบ่ยั่งคือเก่าเงินนั่นน่ะ คันมีน้อยก็ใช้น้อยประหยัดอดออมเอาเพิ่นก็สิ ลงโทษประมาณนี้ล่ะ ถ้าเพิ่นอยากให้เฮาเป็นบุญใหญ่เพิ่นก็สิให้ดอกสองตัวสามตัวซื้อตัวใดมันก็เข้าปัง ปังปังโลดดอกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมรวยๆเจ๊แดงสิไปเอาเลข กับปู่ สิเอาซองไปให้เพิ่นนำแล้วก็สิเอาเลขมาฝากท่านผู้ชมนำเลขเพิ่นก็เข้าสามงวดติดสี่งวดติดเข้าแต่ว่าก็สิมีงวดหลุดงวดเข้าล่ะค่ะ คนกวนเพิ่นหลายเพิ่นก็อยู่บ่ได้เพิ่นก็ไปอยู่ทางอื่น ไปอยู่ทางอื่นเนาะค่ะเจ๊แดงก็สิไปนำหาเพิ่น เนาะค่ะจั่งท่าเอาเนาะค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังเจ๊แดงนะคะโชคดีมีเงินใช้ทุกผู้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ